เห็นนาไฮ่ของบ้านเขาก็คึดฮอดบ้านเฮาเนาะค่ะ ข้าวกำลังงามเลย ออกมานอกเมืองนะคะมื้อนี้ เบิ่งไร่นาเพิ่นค่ะ ตรงนี้วิวงามก็เลยถ่าย ไร่นาซ้ายก็ประเภทเพิ่นเอิ้น corn ค่ะ corn แปลออกมาก็คือพวกซีเรียลอะค่ะ พวกที่เอาไปข้าว บ้านเฮาเอิ้นง่ายๆ ก็ข้าวอะเนาะ ไปทำซีเรียล ไปทำขนมปัง จั่งซี้ล่ะ Nene, vad är det? Vad är det så? Åh.
Orange.
Nå, menar. ลำธารงามเชียวค่ะ งามเชียว